เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะฮะ มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากเห็น Florentino นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาจัดให้นะครับ จังหวะนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมนะครับ main carry กับ main ป่านะครับ ไม่ได้ main เลนดานฮะ แต่ว่า florentino เนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ก่อนที่ผมจะเลิก cast เกม ผมต้องเล่นเป็นให้ได้ และผมต้องมีคลิปสนุกๆของ Florentino ลงไว้ในช่องนี้ให้ได้นะครับผม เราเนี่ยก็เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ ไม่มีอะไรที่อยู่ได้แบบว่าจีรังยั่งยืนตลอดกาลนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะหยุด cast เกมวันไหน หรือว่าเกม rov จะสลายไปวันไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ ผมต้องฝึก Florentino จนกว่าจะทำคลิปสนุกๆได้นะครับผมแล้ววันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ patch ใหม่ล่าสัตว์ได้ปรับ Florentino นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันดีขึ้นนะนะครับปาดอกไกลขึ้นนะครับ เอ้ยแพนด้ามาจากไหนอืมเจ้าอยากไปลองกับข้าอย่างนั้นเหรอแพนด้า ไปไหนล่ะ shutdown ไปดิครับหูได้ตังค์ทั้งสี่ร้อยอ่ะแพนด้าไปฆ่าใครมาวะเนี่ย เฮ้ยแล้วนี่คนนี้ไปไหนล่ะพี่พี่ชายพี่จะหนีเราไปไหนอะฮะ จะมันจะมันดอกมาแล้วอ๋อน้องอาลิสยืมตังไว้ทำไมไม่คืนนะขอเก็บดอกหน่อยดีโอ้โหวิ่งไวชัดจัดโอ้อลิสอลิสปินโอ้โหมีการกดโลโชว์ด้วยนะ อุ้ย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  Feel the Sun ครับถ้าโดนช็อตเมื่อกี้นี่น่าจะน่าหงายเหมือนกันนะเนี่ย Feel the Sun นะครับเออเออตอนนี้นะครับเขามี skin อุลตร้าแมนนะครับกลับมาขายด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมมาคุยกันเรื่อง Florentino ปรับใหม่กันต่อนะฮะ skill หนึ่งไกลขึ้นครับผมอันนี้ผมชอบมากนะฮะผมเคยลองฝึก Florentino แล้วแบบรู้สึกมันสั้นๆนะครับ patch นี้เขาปรับให้ปาดอกได้ไกลขึ้นนะครับดีมากๆเลยแถม ulti พุ่งไกลอีกด้วยโอ้โหล้วง carry กันแบบว่าติดหนึบติดตัวเลยนะครับหนีไม่รอดแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามผมว่าไฮเตะก็หนีไม่รอดเอาแม้ patch เนี้ยนะครับ Florentino นะฮะน่าจะมานะครับโดยเฉพาะตอน late game นะครับแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยผมรู้สึกว่า Florentino จะ drop ลงนิดๆนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เอาไว้เล่นต้นเกมเนี่ยน่าจะมันกว่านะครับสำหรับ Florentino ฮะลำรัวๆนะครับอะไรอย่างนี้ลำแบบในดงทีนแบบห้าตัวอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะสนุกนะครับโอเคจัดไปฮะจังหวะนี้เฮ้ยย้อนให้มาทำอะไรแถวนี้อย่างนั้นเหรอฮะขอเก็บดอกหน่อยสิไปไหนละจ้าเรียบร้อยอ่ะตรงนี้แถมสักตัวละกันแถมสักตัวละกัน ป้อมยิงมาแบบชิวๆฮะแล้วด้านซ้ายมี creep อย่างนั้นเหรอ มีใครมาแอบดันไว้นั่นไงฉันเจอตัวแล้ว มันคือแพนด้านั่นเองอ่ะเอ้ยจะไปไหนล่ะจ๊ะไปไหนล่ะจ๊ะมือ หนีข้าไม่รอดหรอกนะเฟ้ยไม่ว่าเจ้าจะพลิ้วขนาดไหนก็ตามอ่ะ patch นี้ฉันปา skill หนึ่งได้ไกลมากแถม ulti ตามได้ตลอดอีกต่างหากบ้าจริง ผมนี่ถ้าผมเล่น carry นี่ผมเริ่มไม่อยากจะเจอ Florentino แล้วนะฮะ patch นี้ แถมดอกยังอยู่นานขึ้นด้วยนะฮะสามเอ่อสามวิเป็น สามจุดห้า วินาทีนะครับผม เอออะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดนั้นนะครับ skill สองก็ใช้กับ creep ได้อีกต่างหากนะฮะใช้เคลียร์ creep ได้ดีขึ้นนะครับ สุดยอดไปเลยนะจังหวะนี้ ตรงนี้มีใครไหมครับผมอืม โอ้โหซาปอดไหล มันใช่แม่นางจังเลยแต่ไม่เล่นกับนางดีกว่านะฮะ เดี๋ยวโดนแข็งครับผมเฮ้ยตรงนี้มีปลาไหลครับปลาไหลจะไปไหนหรอจ๊ะหืมไปไหนแล้วจ๊ะไปไหลจ๋าเอ้ยจะไปเรียบร้อยสวยฮะมวยจังหวะนี้ buff แดงต้องเป็นของพี่แล้วล่ะน้องอาจจะคือปะจะคือมวยพี่ไปไหนแล้วเพื่อนบ้าจริงอ้าวอย่าฮันอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 มัน มันเยอะขนาดนี้บ้าจริง ออกก่อน
โชคดีนะฉันคงต้องไปก่อน
อ่า ขอบคุณขอบคุณนิกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยผมออกมาจากสถานการณ์แบบนี้โอ้ my god นาทีฉุกเฉินจัดจ้าด <laughs> นาทีฉุกเฉินจังหวะนี้ ไม่ทราบว่ามีใครรู้จักรายการนี้บ้างครับ ถ้าเกิดว่ารู้จักแล้วก็เราคือเพื่อนกันนะฮะ <laughs> โอ้ยแต่ว่าเด้เลือดไม่เด้งเลยอะครับ คุณผู้ชม เลือดไม่เด้งเลยอะครับแบบนี้โอ้โหต้องกลับบ้านซะแล้วโอ้โห เล่น Florentino ก็ไม่สามารถออก The Beat ได้นะครับ <laughs> วงการ The Beat เข้าแล้วออกยากนะครับแต่ว่าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมออกเป็นเฟลิวทูธดีกว่านะครับถ้าเป็นเอ้ยถ้าออกเอ่อ The Beat มันจะเกลียนเกินไปนะฮะอ่าจังหวะนี้ครับไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมอาจจะไปจื้อปุยอาจจะไปคือปลาไปไหนละย้อนข้อปลาดอกหน่อยเล่ากันวะ แผ่นจ้า เกี่ยวได้ไหมน่าจะลึกเกินไปนะคีบกลางเข้าเพื่อนน่าจะได้บาแลกกลางจังหวะนี้เรียบร้อย ว่าแต่ปลาไหลนายดันล่างอย่างนั้นเหรอมวย มวยไหวปะวะ มวยน่าจะไม่ไหวครับเอ๊แต่ว่าปลาไหลไม่กลับบ้านแล้วอย่างนั้นเหรอ โอเคครับ งั้นเราจะดูสถานการณ์อยู่ตรงนี้กันแล้วกันนะ ห้ามมีใครออกจากป้อมฝั่งตรงข้ามมาเด็ดขาด ไม่งั้นเจอฉันรำดาบแน่นอน เอ้ย อะไรมันจะเท่ขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหคำพูดอย่างเท่เลยครับน้องๆเฮ้ย ขอสักหน่อยแล้วกันนะคนเนี้ยสักหน่อยแล้วกันนะฮะอย่าอย่าครับคนอื่นอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เขาโดนดอกเราแล้วเขาไม่สตันว่ะคิวก๊อกคนนี้ฮะ ฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับมาจึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเป้ง ทำอะไรกันต่อดีครับคุณผู้ชม จังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะเรียกตี Dark อย่างนั้นเหรอโอเคครับจังหวะนี้น่าจะได้ Dark Slayer นะฮะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นบ้านนะไปจบเกมกันดีกว่านะครับ เฮ้ยแต่ว่าแบบผมรู้สึกว่า patch นี้ Florentino late game เล่นสนุกมากเลยนะคุณผู้ชม skill หนึ่งนี่ cooldown ลดลงด้วยนะครับจากแปดวิเหลือหกวินาทีนะครับตอน late game เรียกได้เลยว่าปาดอกกันรัวๆนะฮะลำกันยับยับครับจังหวะนี้นะฮะ ตรงกลางมี creep ครับ เอ้ย ย้อนคนนั้นน่าสนใจจังเลย อืมไอ้ไอ้แพนด้าเขาพิวเขาพิวครับคนนี้ต้องปล่อยไปก่อนนะ ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่ได้ออกจากป้อมแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปดันบนดีกว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้ดันเข้าสามทางแล้วจบเกมเฮ้ยแต่ว่ามีปลาไหลอยู่ข้างบนอย่างนั้นเหรอ อันนั้นแน่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าล่ะ ไปไหนล่ะครับขอไปด้วยจิ น่านะให้ฉันไปด้วยคนนะเพื่อนอ้าวหลบซ้ายหลบขวาอย่างนั้นเหรอจะจะไปไหนอ้าวยืนมอบ <laughs> ยืนมอบซะงั้นบ้าจริง Legendary โอเคครับ หน้าที่ดัน creep ข้างบนเป็นของฉันเอง creep จงเดินไปข้างหน้าโอ้แต่ว่าตรงกลางน่าเล่นจังเลยอ่ะเพื่อน รอเราด้วยได้ไหมล่ะเรากำลังทำ creep อยู่นะ จึ๊บ skill สองเป็นหมู่ครับวงเล็บกับ creep นะฮะ ช่วยให้เคลียร์ creep ได้ง่ายขึ้นครับ patch นี้โอ้โห นี่มันสวรรค์ของคนเล่นฟอเรนหรือไงกันครับเนี่ย patch เนี้ยฮะขอลำคาบ้านหน่อยเถอะ บ้าจริงอ้าวแพนด้าไปไหนครับแพนด้า อาจิปกยย้อนขออีกทีเดียวเรียบร้อย creep บนครับโอเค creep เข้าอยู่ขอลำก่อนแล้วกันขอลำเคลียร์ creep ก่อนครับ โอเคตีป้อม ตีป้อมตีบ้านตีตีแตกเรียบร้อยฮะได้มาสองทางครับเหลือข้างล่างครับจังหวะนี้ อ้าวแต่ว่ามาไล่แบบนี้มันต้องลองสักหน่อยแล้วเอ้าแต่ว่าดอกว่าว <laughs> ไปดีกว่าคุณผู้ชม <laughs> นี่กูขอโทษนะเว้ยไปแล้วครับผมแต่ว่าเหมือนมีคนอยากโดนลำดาบนะจังหวะนี้เรียบร้อยไปดิครับ Legendary โอเคครับตรงนี้มี creep ใช่ไหมโอเคมี creep อยู่นะลำนิดนึงก็แล้วกันให้ creep เข้า โอ้ยเจ็บเหลือเกิน <laughs> ไอรีตีบ้านกันเพื่อนโอเคได้เฟลิวทูธแล้วครับ <laughs> นาทีที่สิบหกเออเราก็ของช้าเหมือนกันนะครับเนี่ยเกมเนี้ยนะสงสัยมัวแต่ดักดักมัวแต่ดักหญ้าครับไม่ได้แบบฟาร์มเท่าไหร่นะเกมนี้ไม่ได้แบบเก็บ creep เท่าไหร่นะครับ เน้นดักหญ้าเอาอย่างเดียวนะ <laughs> เน้นความมันครับผมโอเคฮะ ขอ buff ฟ้าก็แล้วกันนะ เรียบร้อย โอเคครับตอนนี้เราได้ครบสามทางเรียบร้อยแล้วนะครับแพนด้านายลองมาเอา buff ฟ้าหน่อยสิครับเพื่อน มาหน่อยสิเฮ้ยมาจริงว่ะ เอ้ยอุ้ยลำยากจังเลยว่าตัวนี้นะครับแต่ว่าผมน่าจะลำผิดนะเมื่อกี้น่าจะต้อง ulti ปุ๊บแล้วไหลขึ้นบนนะครับเมื่อกี้ผมจะชิ่งลงล่างนะครับพลาดพลาดไม่เป็นไรฮะ ขอแบบว่าขอแก้ตัวครับขอแก้ตัวใหม่ขอแก้ตัวใหม่ปลาไหลมาว่าจังหวะนี้ได้แก้ตัวกับปลาไหลแทนอย่างนั้นเหรอ ไปไหนครับไปไหนครับเรียบร้อยแพนด้า ขอหน่อยแล้วกันนะ ขอหน่อยแล้วกันนะอาจิปุ้ยเรียบร้อยเอายอนเพื่อนตายหมดแล้วนะยอนใครมันตันเราวะเนี่ย โอเคครับดันคีปดีกว่าฮะณจุดๆนี้โอ้เรามีตุตะต่อมแต้มตัวเบลิ่มเทิมด้วยฮะ ไปกันครับผม อ้าวยอนอู้มวยเอาเยอะจัด แตกเลยทีเดียวจังหวะนี้ อืมฉันเห็นเตียวเซียนอยู่ข้างในนั้นแม่นางสวัสดีครับต้องโดนพี่แล้วล่ะน้อง Legendary โอเคครับจบเกมครับคุณผู้ชม ต้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ Florentino วินเซนโซ คาตาโนคนนี้นั่นเองนะครับผม damage สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคครับสำหรับสกอร์เกมนี้อยู่ที่ คิว สิบเจ็ด ตาหนึ่ง assist หก เอ็ม วี พี สิบหกจุดศูนย์ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Florentino คลิปนี้นะครับผมพยายามฝึกอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีบางช็อตที่ลำไม่สวยหรือว่าขัดใจ main ฟอเรนนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับเอาไว้ผมจะไปฝึกให้เยอะขึ้นแล้วมาทำคลิป Florentino สนุกๆอีกครั้งนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันสักหนึ่งทีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย